คุณณัฐวิภานะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คุณรัฐวิภาอยู่อำเภออะไรเนี่ย
ครับ
อยู่อำเภอบึงสัมพันธ์ค่ะ จังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ
อืมบุญสัมพันธ์
บึงสัมพันธ์เพชรบูรณ์นะ
ค่ะ
มีปัญหาอย่างไรครับ
คือว่า เมื่อ มันเป็นที่ดินอยู่ที่จังหวัดสงขลาหาดใหญ่นะคะ อยู่อำเภอสะเดาที่ว่ามีปัญหาอยู่ตอนนี้
ครับ ครับ
ก็คือว่าสามีของหนูนะคะ
ครับ
ได้รับมรดกจากคุณพ่อ นะคะ แต่คุณพ่อใส่ชื่อในโฉนดที่ดินอ่ะ
อืม
ทั้งหมดอ่ะ มีลูกทั้งหมด6 คน
อืม
ครับ
ค่ะ คุณพ่อเป็นคนจีนนะคะ
อืม
คนจีนไม่สามารถถือสิทธิ์ได้ก็เลยยกให้ลูกๆทั้งหมด6 คน
แต่ชื่อลูกครับ
อืม
ค่ะ แล้วก็มันเป็นสวนยางนะคะ75 ไร่ทั้งหมดเป็นที่ดิน2 แปลง
ครับ ครับ
แล้วมันเกิดปัญหาว่าพอปกติเราก็จะให้คุณแม่
เอาอย่างนี้ได้ไหมเอาอย่างนี้ไหมเนื่องจากเรื่องคุณในเรื่องยาวผมเอาตอนจบตอนท้ายเลยว่ามีการฟ้องกันที่ศาลศาลตัดสินแล้วใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
ศาลตัดสินแล้วและให้แบ่งกันใช่ไหมครับแบ่งทรัพย์มรดกใช่ไหม
ใช่ค่ะ
นะครับพอมาแบ่งแล้วแบ่งกันได้ไหม
แบ่งกันครั้งแรกอ่ะเขาไม่ยอมนะคะ เพราะว่าเขา พูดง่ายๆว่า
ทายาทคนใดคนหนึ่งใน6คนนี้คัดค้านใช่ไหม
ค่ะ
ทั้งที่ศาลตัดสินแล้ว
ค่ะ
ยังค้านอีกแล้วก็เลยทำให้แบ่งไม่ได้แล้วทำไงต่อครับ
เดี๋ยวขอให้ รบกวนลูกชายเป็นคนอธิบายได้ไหมคะ
คุณต้องเอาคนรู้เรื่องมาคุยนะอย่ามาคุยแล้วก็คนสับไปสับมา
ค่ะค่ะ
ครับ ฮัลโหลครับ
คุณอะไรครับคุณอะไรครับ
ลาวิโรจน์ครับผมเป็นลูกชายครับ
รู้เรื่องนี้ใช่ไหม
ใช่ครับผมเป็นคนดำเนินเรื่องเกือบทั้งหมดครับ
อืม
เอาละพอศาลตัดสินให้แบ่งแล้วรอบแรกแบ่งกันไม่ได้ใช่ไหม
รอบแรกคือเราเป็นฝ่ายดำเนินการฝ่ายเดียวครับผม เราถือเอาคำพิพากษาศาลแสดงเจตนาของโจทก์นะครับ
อืม
โดยที่ไม่ได้แจ้งกับ จำเลยทั้งหมดนะครับ
ครับ
ครับผมแล้วทีนี้ก็คือว่าเกิดปัญหาคือเขามาค้านในรอบแรกครับ
ก็ ทีนี้มาแบ่งใหม่รอบสอง
ค้านว่าตัดไม่ถูกต้อง
เอา
ครับ
เอามาแบ่งรอบสองแล้วทำไงรอบสอง
รอบสองก็คือว่าทางโจทก์และจำเลยทั้งหมดนะครับตกลงกันตัดเป็นสัดเป็นส่วนครับผม
ตกลงใครเอาตรงไหนใช่ไหม
ใช่ครับผมจับฉลากกันครับ
เอาจับสลากเอาว่า
แล้วก็ ดำเนิน ตามขั้นตอนมาจนถึงขั้นตอนสุดท้ายคือจดทะเบียนแบ่งแยกอะครับ
อ่า
คือ ในขั้นตอนนี้คือทุกคนทั้งจำเลยทั้งโจทก์ต้องมาเซ็นแบ่งแยกครับ
ครับ
ครับแล้วติดปัญหาตรงที่ว่าทางจำเลยเขาไม่ยอมมาเซ็นแบ่งครับ
ปรากฏว่า ไม่ติดนี่คือที่ค้างอยู่ปัจจุบันนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับแล้วก็ค่าใช้จ่ายอะไรทุกอย่างค่าดำเนินการทุกอย่างคือฝ่ายเราเป็นฝ่ายออกทั้งหมดเลยอะครับ
ทั้งที่จับ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาว่าทั้งที่ตกลงกันแล้วของใครอยู่ตรงไหนแล้วก็ครอบครองแบ่งครอบครองกันแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เหลือแต่การแบ่งแยกอย่างเดียวแล้วคู่กรณีก็คือว่านี่แหละก็ไม่ยอมมาเซ็นแบ่งแยกคำถามอยู่ตรงนี้ใช่ไหมว่าจะทำอย่างไรใช่ไหมครับ
ครับ ก็ตอนนี้ก็คือว่าเรา ติดต่อไปที่กรมที่ดินแล้วว่าถ้าเป็นกรณีแบบเนี้ยกรมที่ดินเขาสามารถใช้คำพิพากษาแสดงเจตนาของจำเลยได้ไหม ทางกรมที่ดินเขาก็ ตอบมาว่าคำพิพากษาไม่ชัดเจน ครับ ก็แบบให้ไปทำหนังสือร้องศาลครับ เราก็เลยทำหนังสือร้องศาล
ว่า ลองไปอีก
ปรากฏมาว่า ศาลบอกว่า ทางโจทก์อะครับ ไม่มีเขาเรียกว่าอะไรนะ มีสิทธิ์แค่ขอให้เราใส่ชื่อในโฉนด ซึ่งผมตรงเนี้ย
อืม
คือทางพ่อผมมีชื่อในโฉนดอยู่แล้ว
อืม
ครับ แล้วก็ให้ยกคำร้อง
อืม ก็เลยคาอยู่อีกใช่ไหมสุดท้ายก็คือคาเพราะว่าพี่น้องไม่มาเซ็นแบ่งแยกให้ใช่ไหม
ใช่ครับ ครับ
อาจารย์ครับทำไงดีครับกรณีนี้ครับ
อืม
ในมุมมองของผมตอนนี้นะครับ
ครับ
ทีมเนี้ยชุดนี้น่าจะมีทนายความอยู่แล้วล่ะเพราะก็ทำกันมาเนี่ย
ครับ
น่าจะมีการดำเนินการแล้วโทษทีครับผมถามจริงๆ ทนายความของท่านเนี่ยจะทำยังไงต่อครับได้ปรึกษาทนายของท่านหรือเปล่าครับ
ผมหมดกำลังจะสู้
ทนายเขาบอกว่าให้อุทธรณ์คำสั่งศาลหรือไม่ก็ให้ฟ้องใหม่ครับแต่ประเด็นคือเราไม่มีกำลังจะสู้แล้วครับเรากำลังทรัพย์เ
ครับก็ตรงกันนะครับ พี่ถนอม ครับ
อืม
คืออย่างนี้พี่ถนอมครับ
ราสู้มา 3 ปีแล้วครับมัน
ฟังอาจารย์ครับเชิญครับอาจารย์ครับ
ครับก็เหมือนกันนะครับผมก็คิดไว้เมื่อกี้นะครับว่า ในส่วนของนี้ถ้าท่านเห็นว่าคำสั่งศาลไม่ชอบท่านก็อุทธรณ์ได้นะครับว่าท่านบังคับคดีต่อไม่ได้ถ้าศาลอุทธรณ์ยืนออกมาบอกว่ามีคำสั่งศาลในเบื้องต้นนั้น
อืม
ให้แบ่งแยกซึ่งเขาก็ปฏิบัติตามคำสั่งศาลแล้ว ส่วนการที่จะไปดำเนินการที่จะ ไปที่บังคับคดีให้จ่ายเงินที่เหลือนะครับหรือเป็นการไปกระทำการอย่างใดอย่างหนึ่งเนี่ยครับต้องไปฟ้องคดีใหม่ นะครับก็ต้องไปฟ้องคดีใหม่ครับอยู่ที่คำสั่งศาลถึงที่สุดตอนนี้มีสองแนวคิดนะครับที่ท่านจะต้องทำคือหนึ่งท่านยอมรับคำสั่งศาลนั้นไหม ว่าคำสั่งศาลที่บอกว่าเขาแบ่งแยกแล้วนะครับคำสั่งศาลคดีเดิมจบแล้วส่วนการที่เขาจะไปจดไม่จดเนี่ยเป็นเรื่องใหม่ต้องไปฟ้องถ้าท่านเห็นฟ้องด้วยนะครับท่านก็ไม่อุทธรณ์ถึงที่สุดถ้าท่านไม่เห็นฟ้องด้วยท่านก็อุทธรณ์ไป นะครับกับสองหากสุดท้ายแล้วนะครับจบที่ว่าไม่สามารถบังคับให้เขาไปโอนได้ท่านก็ต้องไปฟ้องให้เขากระทำการครับพี่ถนอม นะครับจำเลยมีหน้าที่นะครับไปจดทะเบียนไปจ่ายเงินส่วนที่จะต้องดำเนินการแบ่งแยกให้ครบถ้วนแต่จำเลยไม่ไปจึงขอศาลบังคับให้จำเลยไปดำเนินการที่เจ้าพนักงานที่ดินหรือถ้าจำเลยไม่ไปให้เจ้าพนักงานให้ถือคำพิพากษาศาลที่จะฟ้องใหม่เนี่ยเป็นการแสดงเจตนาแทนการแสดงเจตนาของจำเลยให้เจ้าพนักงานจดที่ดินจดทะเบียนไปตามนั้นได้ส่วนค่าใช้จ่ายก็ไปบังคับคดีกันตามคำพิพากษาฉบับที่2ที่จะฟ้องต่อไป
ครับ
นั่นคือแนวทางของกฎหมายนะครับที่ท่านพอจะทำได้
อืม ครับ
นั่นคือผมสิ่งที่ผมแนะนำตามกฎหมายครับพี่ถนอมครับ
ครับทีนี้บอกว่าไม่ไหวแล้วสู้กันหมดเงินแล้วครับอาจารย์ครับ
ครับ
ครับ
คือว่าเรื่องของเรื่อง
อันหมอมาพูดยังไม่เข้าใจ
หมดเงินเนี่ยถ้าเกิดในเรื่องยากจนหรือไม่เนี่ยถามว่าเข้าเกณฑ์ไหมเนี่ย
ไม่จนแล้วครับมีที่อยู่
ก็ยากครับพี่ถนอมเพราะเรายังมีทรัพย์สินแม้กระทั่งสภาทนายความหรือกองทุนยุติธรรมเองหรือสำนักงานอัยการสูงสุดเองเนี่ยก็จะมองว่าเมื่อเรามีทรัพย์สินอยู่นะครับมันก็เป็นผู้ที่มีรถมีบ้านมีทรัพย์สินเนี่ยไม่ใช่เป็นผู้ยากจนตาม68วรรค3แห่งรัฐธรรมนูญที่ผมเคยเล่าให้พี่ถนอมฟังเนี่ยนะครับ
ใช่ ใช่ อืม ครับ ครับ
นั่นคือผู้ยากไร้ผู้ด้อยโอกาสและผู้พิการเนี่ย
ค่ะ
นะครับ ตรงนี้ก็อาจจะต้องใช้ช่องทางเพราะอีกอย่างพี่ถนอมครับ
คุณณัฐวิภา
ค่ะ
ตั้งแต่ชั้นต้นจนถึงชั้นนี้เนี่ยมีทนายความมาตลอดนะครับ
ครับ
อืม
นั่นคือสิ่งที่เป็นปัญหาของหน่วยงานรัฐเหมือนกัน
อืม
ในการใช้ดุลพินิจช่วยเหลือครับผม
ค่ะ
คุณณัฐวิภาครับอาจจะถามว่า
ค่ะ คือว่าไอ้เรื่องก็คือเขาเป็นครั้งที่สองนี้นะคะท่าน เขา ไปทั้งหมดเซ็นแบ่งแยกแต่ว่าไม่เขาก็ตอนรังวัดอะไรเขาก็มาคุยกับ รังวัด
คุณ
นะคะคน
ณัฐวิภาคุณณัฐวิภาเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะไม่คุยซ้ำแล้ว
ส่ง จำเลยนะคะ ค่ะ
เพราะว่าเขาไม่ยอมอย่างที่ว่านี่เป็นปัญหาที่นำไปสู่การฟ้องแล้วก็จะต้องฟ้องใหม่ไหมบอกฟ้องใหม่ผมก็บอกคุณไม่ไหวแล้วเนี่ยผมว่าอย่างนี้ครับ
ครับ
คือที่ดินแปลงนี้เนี่ย75ไร่ลูก6คนเนี่ยถ้าตกลงกันไม่ได้ใครไม่มาเซ็นแบ่งนะ ก็คาไว้อย่างนั้นนะครับ คุณก็ครอบครองได้อยู่แล้วนี่ในส่วนของคุณคุณก็ครอบครองมันก็คาไว้เพราะคุณคาปั๊บปัญหามันไม่ได้จบอยู่ที่คนคนเดียวไอ้คนข้างเคียงมันก็คาอยู่ด้วยเหมือนกันนะ
อืม อืม
เดี๋ยวมันก็กดดันกันเองอ่ะ อันนี้ถ้าจะไม่ฟ้องใหม่นะคุณครอบครองได้อยู่แล้ว
อืม
ไม่งั้นคุณก็ต้องฟ้องใหม่อย่างที่อาจารย์ว่าเพื่อศาลออกคำบังคับมาแล้วก็เอาคำบังคับนั้นไปให้ที่ดินต้องเซ็นแบ่งให้คุณเพราะเขาไม่ยอมมันก็คาไว้คาไว้เดี๋ยวมันปล่อยมันกดดันกันไหม ถ้าคุณจะไม่ฟ้องอ่ะแต่ถ้าคุณอยากให้เขาแบ่งคุณก็ต้องฟ้องอย่างที่อาจารย์ว่าไม่เอาเรื่องกลับมาพูดแล้ว
อืม อืม
มันก็คาไว้คาไว้ก็โอเคมันก็ทุกคนติดหมดอ่ะทั้ง6คนก็ติดกันในกันหมดอ่ะสักวันใดวันหนึ่งคน
มันต้องมีคนอยากใช้ใช่ไหมเออ
พวกนั้นก็จะต้องกดดันกันเองใช่มันจะต้องแบ่งแยกเหมือนกันมันไม่ใช่แต่เรา
อืม
ก็คือว่าคือกลัวมีปัญหาตรงคือว่าจะเขามีบุตรอีกทั้งฝ่ายหนึ่งกลัวว่ามันจะมีปัญหาว่า
อย่ากลัวอะไรที่ยังไม่เกิดแล้วสองก็พี่น้องกัน ยังไงก็ยังมีสายเลือดกันอยู่แล้วถ้าไม่ยอมไม่เป็นไรก็ครอบครองกันไปก่อนทำกินกันไปก่อนนะ75ไร่6คนหารก็ออกมาตั้งหลายไร่นะ
ค่ะ
เอ้าสักวันหนึ่งมันจะต้องมีคนแบ่งแล้วในจำนวนนั้นเดี๋ยวก็กดดันกันเองอ่ะที่เหลือนะ
คงจะไม่ละค่ะเพราะว่าเขามีอิทธิพลมากอ่ะเขาเป็นนักการเมืองแล้วสามีหนูนี่แบบไม่เคยได้กินเลยอ่ะพูดง่ายสักบาทหนึ่งเงิน3 ล้านในบัญชีแม่ก็ยังไม่เห็นเลย มันจะ
ถ้าอย่างนั้นคุณก็ต้องฟ้องตามกฎหมายที่อาจารย์บอกนะเราจะมาพูดกันซ้ำๆๆๆมันทำอะไรไม่ได้ต้องใช้กฎหมายบังคับเมื่อใครไม่ปฏิบัติตามกฎหมายต้องใช้กฎหมายบังคับ เขาจะเป็นอะไรก็เถอะก็ต้องใช้กฎหมายบังคับหรือจะให้อัยการเรียกมาเจรจากันก่อนอีกสักครั้งไหมตอนนี้คุณอยู่เพชรบูรณ์หรืออยู่สงขลาเพราะที่ดินอยู่สงขลา
ค่ะ อยู่เพชรบูรณ์ค่ะแต่ว่าที่ดินอยู่สงขลา
อยู่เพชรบูรณ์ มันก็สองแข้ง
อืม
แล้วไปขออัยการ
สองขามันก็ยากอยู่
ได้ใช่ไหมคะท่าน
ต้องไปที่สงขลาไหมอาจารย์นะ
คือคดีนี้มันเลยมาถึงบังคับคดีพี่ถนอมแล้วก็
ใช่
ที่ฟังก็คือเขาไม่ยอม แม้กระทั่งพี่น้องเองหรือศาลหรือเจ้าพนักงานที่ดินเรียกมาก็ไม่ยอมนะครับ
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นมันต้องใช้กฎหมายบังคับครับพี่ถนอมและถ้าเขาไม่มาต่อไปเนี่ยในคำพิพากษาศาลก็บอกว่าหากจำเลยไม่ไปจดทะเบียนที่พนักงานที่ดิน
อืม
ให้ถือคำพิพากษาศาลนี้เป็นการแสดงเจตนาซึ่งตรงนี้ทางฝ่ายโจทก์เนี่ยจะได้เปรียบเพราะถ้าเขาไม่ไปเจ้า
ครับ ครับ
อืม
พนักงานที่ดินก็ต้องจดแล้วก็แยกตามนั้นเลยเขาก็ปลอดภัยเจ้าพนักงานที่ดินเขาก็ทำตามคำสั่งศาล
อืม
นั่นคือกรณีที่เป็นอย่างนี้อยู่แล้วครับเพราะฉะนั้นถ้าแม้เรา
ครับ
มันมีตรงนี้ครับขออนุญาตนะครับ
จะเจรจากันได้สัญญายอมไปเนี่ย ครับมันก็
มันมีคำพิพากษาศาลชั้นต้นนะครับ
ยากหน่อย ครับผม ครับ
ว่า
ครับ
ให้จำเลยทั้งสี่ครับร่วมกันจดทะเบียน แบ่งแยก หนังสือทำประโยชน์นส.3 ก 1 ใน 6 ส่วนนะครับ
ก็นั่นแหละครับที่ผมบอกเมื่อกี้ว่าท่านจะอุทธรณ์ไหมคำสั่งศาลที่ยกคำร้องท่าน
ให้กับโจทก์
ก็ยังมีอุทธรณ์อยู่อีกช็อตหนึ่งไง
ครับ
ซึ่งเราไม่รู้ว่าศาลจะออกมาให้หรือไม่ให้ แต่ถ้าศาลอุทธรณ์บอกว่าไม่ให้ยืนตามศาลชั้นต้นท่านก็ต้องไปฟ้อง
ครับ
อืม
ใหม่ถ้าท่านอุทธรณ์ศาลอุทธรณ์บอกว่าเอ้ยคำพิพากษาเดิมมันผูกพันอยู่แล้วให้ทำงานที่ดินจดตามนั้นก็จบครับ
ครับ
อืม
เมื่อกี้มีสองช้อยที่ผมแนะนำนะครับ
ครับ
อืม
นะ
ครับผม
อืมอืม
ตามที่ท่าน ทนายท่านแนะนำมาถูกแล้วผมถึงบอกว่าเรื่องนี้ท่านมีทนายอยู่แล้วเราเองก็ไม่อยากจะพูดอะไรมากนะครับ
ครับ ครับครับ
เพราะเดี๋ยวในวิชาชีพของพวกเราเนี่ยนักกฎหมายด้วยกันก็ไม่อยากจะก้าวล่วงแต่ถ้าไม่มีทนายเนี่ยเราบริการเราแนะนำนะครับ
ครับ อืม เอานะครับ
นั่นคือความลำบากใจของการเผยแพร่ความรู้เหมือนกันทนายก็บ่น
ครับผม
ครับ
กับผมหลายคนครับพี่ถนอมว่าอัยการณรงค์ไปออกรายการมีอะไรไปพบอัยการมีอะไรไปพบอัยการแต่ทนายความเนี่ยโดยมัญญาทนายความห้ามมิให้ประกาศโฆษณาประชาสัมพันธ์ว่าตัวเองเนี่ยรับสมัครในการดำเนินคดีได้เขาน้อยใจครับผมก็เข้าใจพี่เพื่อนๆเพราะเราคืออาชีพเดียวกันเราเรียนกฎหมายเล่มเดียวกันนะครับแต่ผมต้องบอกหลายครั้งแล้วว่าของผมนี่คือการช่วยเหลือให้ประชาชนเข้าถึงกระบวนการยุติธรรมพอเรื่องไหนที่มีทนายเนี่ยพี่ถนอมจะสังเกตว่าผมเองจะไม่ค่อยก้าวล่วง
ครับ ครับ อืม อืม ครับ
นะครับ
ครับ
ครับ
เพราะผมก็เกรงใจพี่ๆทนายความเพราะเราคือพวกเราทั้งนั้นที่เรียนด้วยกันเราก็เป็นเพื่อนกันมาก่อนทั้งนั้นทุกวันนี้ก็ยังทำงานเป็นพี่เป็นน้องกันครับผม
อืม ครับ ถ้างั้นก็ต้องใช้ทนายอย่างผมแล้วครับอาจารย์ครับ
อืม
<laughs>
นะ
จริงๆ
เออ
นี่
ครับพี่ถนอมผมก็ลำบากใจเวลามีทนายแล้วนะครับ
ข้อดีของท่านนี้ เข้าใจครับ
ครับผม
ครับ
อาจารย์ครับนะคุณณัฐวิภาคงแนะนำได้ตามนี้นะเพราะว่าก็เอาตามที่อาจารย์แนะนำเมื่อสักครู่นี้นะครับแล้วถ้ามัน
ครับ
ค่ะ
ไม่ได้จริงๆก็ครอบครองไปเฉยๆ
ครับ เนาะ
วันหนึ่งเขาก็ต้องการแบ่งแยกเหมือนกันแหละมันไม่มีใครวันหนึ่งพ่อก็ตายลูกเขาก็ต้องการแบ่งแยกเชื่อผมเดี๋ยวพ่อก็มีลูกก็ต้องลูกก็ต้องการแนะนำไปสู่การแบ่งแยกวันนี้ก็ถ้าบอกว่าถ้าไม่ไหวแล้วก็คาไว้อย่างนั้นก็จะคาก็คา
อืม เออ ครับ
นะสวัสดีครับ
อืม
ค่ะ
ครับ
ครับ
ครับ